เล่นท้องยังไง ไม่ให้ปวดหลังนะครับ แล้วก็ให้โดนท้องมากที่สุดนะครับ วันนี้มีท่าซิทอัพท่า basic basic มาฝากนะครับ สำหรับคนที่จะเล่นแล้วปวดหลังนะครับ step แรกนะครับ ถ้าใครเพิ่งเริ่มเล่นใหม่นะครับ เอามือแตะไว้ที่ หลังขาก่อนนะครับ ใช้มือช่วยไปก่อน แต่ที่สำคัญนะครับ สังเกตดูนะครับ จังหวะที่ผมม้วนตัวขึ้นนะครับ ผมจะเอาคางผมนะครับ มาเก็บไว้ที่คอก่อน เพื่อที่จะม้วนตัวขึ้นมานะครับ แล้วก็ก่อนขึ้นนะครับ ควรเป่าลมออกจากท้องให้หมดก่อนนะครับ เพื่อท้องเรามันจะได้แฟบลง แล้วก็เราจะได้ม้วนตัวขึ้นมาได้ง่าย ง่ายขึ้นนะครับ เล่นสักเซตหนึ่งก็เล่นเท่าที่ไหวนะครับ ไม่จำเป็นต้อง fix จำนวนไว้ว่าเท่าไหร่ เล่นไปสักอาทิตย์2อาทิตย์พอเริ่มชินแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เปลี่ยนตำแหน่งมือเรานะครับ มาวางไว้ตรงที่ท้องเราเลยนะครับ ตอนขึ้นก็เหมือนเดิมนะครับ เก็บคอเป่าลมออกแล้วค่อยๆงอตัวขึ้นมานะครับ เวลาเล่นท้องข้อควรระวังนะครับ อย่าให้หลังมันตรงนะครับ เพราะว่าถ้าหลังตรงปุ๊บมันจะเจ็บ หลังล่างทันทีนะครับ มันจะไม่โดนท้องนะครับ ดูนะครับ จังหวะขึ้น เก็บคอก่อน เก็บคาง เป่าลมออกแล้วก็ขึ้นมา คางเราจะชิดกับ ตรงอกบนเราตลอดนะครับ ตอนขึ้นนะครับ มันเป็นการ save หลังไปในตัวด้วยนะครับ แล้วก็หน้าท้องเรามันจะทำงานได้100%เลยครับ ถ้าทำอย่างนี้นะครับ ไม่มีเจ็บหลังแน่นอน step ที่2นะครับ พอเล่นไปสัก2อาทิตย์หรือ3อาทิตย์ พอมันเริ่มชินนะครับ ทีนี้เราก็เอามือแตะไว้ที่หูได้เลยทีนี้ อันนี้มันเป็นการเพิ่มน้ำหนักไปในตัวเลยนะครับ เพราะว่าแขนเรามันก็ค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ เพราะถ้าไปวางไว้ที่หัว แตะหูก็ได้ครับมือจับหูไว้ เนี่ยน้ำหนักมันจะมาอยู่ที่บริเวณหน้าอกเลยครับทีนี้ น้ำหนักมันก็จะเพิ่มไปโดยปริยายเลยนะครับ ลองไปทำดูนะครับ3 step นี้ ที่สำคัญคือ เก็บคอเก็บคางดีๆนะครับ ม้วนตัวขึ้นมา อย่าให้หลังตรงเด็ดขาด ถ้าหลังตรงเมื่อไหร่ คือหน้าท้องเรามันหมดแรงแล้ว ไม่ต้องเล่นต่อนะครับ ไม่ต้องฝืน เอาเท่าที่ไหวครับ ฝึกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ชิน พอเริ่มชินทีนี้เราก็ปรับความชันของหมาขึ้นนะครับ ง่ายๆครับ แต่หลายคนทำไม่ได้ครับท่านี้ มันเป็นท่าปราบเซียน โอเคครับ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ไปลองทำดูครับ บ๊ายบาย